งานแต่งงานเพื่อนเป็ดครับ อยู่อุบลนะฮะ ตั้งแต่เกิดมา ส่วนมากเป็นแขกครับอ๋อส่วนมากเป็นคนจัด วันนี้มาเป็นแขก บรรยากาศจะเป็นยังไง เดี๋ยวไปดูข้างในกันครับ
จะแต่งจะเติมถ้อยคำ สักกี่หมื่นคำ ให้เอาคำดีๆมารวมกัน คงจะต้องคุยยกเรื่องราวสักร้อยพัน เพื่อบอกว่าตัวเธอเป็นเช่นไร ต้องบอกต้องอธิบาย สักกี่หมื่นวัน เพื่อรวมความเป็นจริงที่เป็นเธอ ใจที่งดงามและความดีของเธอ
ใครไม่มากูโกรธกูบอกแล้วใครไม่มา
อะไรนะอะไรนะอะไรนะ
ใครไม่มากูโกรธกูบอกแล้ว
ฝากถึงใครที่ไม่มาไหม
ฝากถึงทุกคนเลยที่บอกจะมาแล้วไม่มา
ไม่สำคัญ
แสดงสัญลักษณ์หน่อยแสดงสัญลักษณ์ชาวล็อกหน่อยชาวล็อก
เดี๋ยว
แค่ขอให้ฉันนั้นได้รักเธอ
นี่
ก็ใจมันยินยอมมันยังอยากจะรักเธอ ไม่เห็นต้องพูดอะไรให้มันมากมายไม่ต้องมีคำบรรยายใดๆสักคำให้เลิกซึ้ง ไม่ต้องบรรยายอะไรให้สวยเลิศเลอไม่ว่าอะไร
แค่ได้พบกัน แค่ในบางวันก็พอ ฉันจะมีเธอเป็นพื้นที่สี่ของหัวใจ ได้แอบรักเธออย่างนี้ต่อไป ก็มีความสุขแล้ว ให้ความรัก มันเติบโตในใจ
จะขึ้นเวทีแล้วรู้สึกไงครับ
รู้สึก ไม่รู้อ่ะบอกไม่ถูก กูอยากกินเหล้ามากเลย
ตื่นเต้นไหมครับ เฮ้ย
กูเหนื่อยกูเครียด
เฮ้ย
แต่มีความสุขครับ
น้องบีมครับจะขึ้นเวทีแล้วรู้สึกไงครับ
เฉยๆตื่นเต้นนิดนึง
ตื่นเต้นไหม นิดนึง
เดี๋ยวเพลงนี้จบถึงว่าที่สุดแล้ว
บรรยายอะไรให้สวยเลิศเลอไม่ว่าอะไรมันคือเหตุผลที่ฉันนั้นรักเธอให้รู้ว่ารักเธอเท่านั้นพอ ไม่ต้องมีคำบรรยายใดๆสักคำให้เลิกซึ้งไม่ต้องบรรยายอะไรให้สวยเลิศเลอไม่ว่าอะไรมันคือเหตุผลที่ฉันนั้นรักเธอให้รู้ว่ารักเธอเท่านั้นพอ
รู้ไหมว่าเราเจอกันครั้งแรกตอนไหน ความทรงจำเกิดขึ้นเมื่อไร เมื่อไรที่ทำให้เราสองคนเริ่มหวั่นไหว หรือจะเป็นในตอนที่คุณต้องนอนเสียใจ หรือในตอนที่เราต้องไกล มันทำให้ผมได้รู้ว่าคิดถึงแต่คุณ และในตอนนี้ในเวลานี้ ล่วงเลยมานานเป็นปี ให้ดวงดาวนั้นเป็นเหมือนพยานว่า ขอสัญญาว่าจะรักเพียงคุณ ว่าจะรักแค่คุณ ว่าจะรักแค่คุณเท่านั้นนานแสนนานก็จะรักเพียงคุณ ก็จะรักแค่คุณ อยากจะมีแค่คุณคนเดียว คืนวันที่เราเคยมีแต่ความเหงาใจ
ก่อนอื่นเลยนะครับผมขอขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ของผม ที่เลี้ยงดูผมมาเป็นอย่างดี จนทำให้ผมมีทุกวันนี้ได้ครับ และขอขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ฝ่ายเจ้าสาว ที่ไว้ใจและยอมยกลูกสาวให้ผมได้ดูแล และผมขอสัญญาว่าจะดูแล เป็นอย่างดีครับ และขอขอบคุณ ประธานที่เป็นเกียรติมาในงานครั้งนี้และ ญาติญาติเพื่อนๆพี่น้องที่มาจากหลายๆจังหวัด ที่มาเป็นสักขีพยานในวันนี้ขอขอบคุณมากครับผม
ครับ คนเดียว เรื่องมันราวที่ได้เคยบอกฉัน No ทิ้งมันแล้วโยนมันไปไกลและในวันพรุ่งนี้ก็จะมีแค่เพียงเราไม่มีใครต้องเหงาและไม่มีใครต้องเศร้า สองเราเดินเคียงกันไป No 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 ขอสัญญาว่าจะรักเพียงคุณ ว่าจะรักแค่คุณ ว่าจะรักแค่คุณเท่านั้นนานแสนนานก็จะรักเพียงคุณ ก็จะรักแค่คุณ